สวัสดีครับ ผมมิวนะครับ ในคลิปนี้ผมหยิบสุดยอดหนังสือที่หลายๆคนน่าจะได้อ่านได้ฟังกันมาพอสมควรครับ หนังสือ Think and Grow Rich แต่คลิปนี้ผมจะคั้นส่วนที่มันเข้มที่สุดและเข้าใจง่ายให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าความรวยคือสิ่งที่เราคิดถึงกันอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าคิดโดยไม่มีแก่นให้ยึดหรือ knowledge องค์ความรู้ที่คอยนำทาง เราจะคิดอย่างเคว้งคว้างครับ ผมเลยอยากจะแนะนำว่า นำหลักการทั้งหมดที่ผมจะนำเสนอต่อจากนี้ครับหลอมรวมเข้ากับกฎจักรวาลให้ได้ แล้วคุณจะพบว่าความร่ำรวยของคุณมันจะเติบโตได้อย่างที่คิดจริงๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ มาที่หลักการที่หนึ่งครับ desire ความปรารถนา คุณจะต้องมี purpose หรือจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน ที่สามารถเดินไปพร้อมกันกับความปรารถนาที่แรงกล้า เพื่อที่จะบรรลุจุดมุ่งหมายนั้น เป็นขั้นตอนที่มันสำคัญครับ เป็นประการแรกเลยที่ไม่สามารถข้ามได้เลยครับ เพราะถ้าคุณอยากร่ำรวย แต่คุณข้ามขั้นตอนนี้ไป การคิดลอยๆถึงความร่ำรวยอย่างไร้จุดหมาย มันจะสร้างความเคว้งคว้างและหลงทางในภายหลังอย่างแน่นอน ซึ่งในประการแรกนี้ครับ คุณนโปเลียนฮิลเขาเลยเขียนแยกให้อย่างชัดเจนครับว่า ในความปรารถนานี้เพื่อให้มันชัดเจนที่สุด คุณจะต้องทำตาม หก ขั้นตอนนี้ครับ ที่เป็นรูปธรรมสำหรับการกำหนดความปรารถนาของตัวเอง อันที่หนึ่งครับ ชัดเจนกับจำนวนเงินที่คุณต้องการ อันที่สองครับ คุณเต็มใจที่จะมอบสิ่งใดหรือให้อะไรกับโลกใบนี้ เพื่อรับเงินจำนวนที่ต้องการนี้ อันที่สามครับ กำหนดระยะเวลาที่คุณต้องบรรลุความปรารถนานี้ด้วยวันเดือนปีที่แน่นอน อันที่สี่ครับ วางแผนและลงมือปฏิบัติทันที ไม่ว่าคุณจะรู้สึกไม่พร้อมเพรียงใดก็ตาม อันที่ห้าครับ เขียนข้อความที่สร้างสภาวะของความสำเร็จ หรือเป้าหมายที่บรรลุอย่างน้อย สี่ ประโยค และข้อที่หกครับ อ่านข้อความเหล่านั้นทุกครั้งที่ตื่นเช้าและก่อนจะเข้านอน นี่ครับ คือรูปธรรมของการสร้างหลักการของความปรารถนาที่ทรงพลังที่สุด ที่เราจำเป็นจะต้องทำตามให้ได้ครับ แล้วตัวผมเองก็เสริมให้ว่า ถ้าคุณนำกระบวนการทั้งหมดนี้มาปรับใช้คู่กันกับความเข้าใจในกฎจักรวาล เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ครับ จะเกิดขึ้นเร็วอย่างแน่นอน จำได้ใช่ไหมครับว่า เราสามารถลงมือทำสร้างความสำเร็จ โดยที่จิตใจไม่ต้องยึดติดกับผลลัพธ์ใดๆ ขอแค่ทำมันให้ดีที่สุดในกระบวนการ แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์ครับ จักรวาลจะสะท้อนเป็นข้อเท็จจริงให้เอง มาที่หลักการที่สองครับ ศรัทธาอันแรงกล้า การศรัทธาบางสิ่งบางอย่างได้มันไม่ง่ายครับ เพราะมันจำเป็นจะต้องพึ่งพาความเชื่อที่มันไร้เงื่อนไขใดๆ มันคือการเชื่อสิ่งนั้นโดยไม่มีข้อแม้ มันเป็นสภาวะใจของจิตใจที่สร้างการสั่นสะเทือนระหว่าง ความคิดและความปรารถนาของคุณที่ผสมผสานเข้ากับความศรัทธา ซึ่งถ้าคุณทำได้ มันจะสามารถเปิดประตูแห่งปัญญาที่ไม่สิ้นสุดครับ เพราะหากคุณไม่มีศรัทธาในความปรารถนาของตัวเอง มันจะเหมือนถูกฝังอยู่ในความไม่แน่ใจ และรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันต้องการมันเป็นไปได้ยาก มันเลยยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะสามารถเติมเต็มจิตใจ หรือทำให้จิตใต้สำนึกของคุณนั้น ยอมรับเกี่ยวกับแนวคิดของการมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ หรือถึงขั้นอาจจะปิดรับทุกแนวคิดที่อยู่ในทิศทางของเป้าหมายที่คุณมี คุณนโปเลียนฮิลเขาจึงร่างโครงสร้างของความมั่นใจให้กับตัวเองไว้แบบนี้ครับ อย่างแรกที่คุณต้องบอกกับตัวเอง คือจงรู้ไว้ว่าคุณมีความสามารถที่จะรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างในการบรรลุเป้าหมายของคุณ อย่างที่สองครับ ความคิดใดก็ตามที่อนุญาตให้มันครอบงำจิตใจ มันจะถูกเปลี่ยนกลายเป็นความจริงทางโลกายภาพอย่างแน่นอน หน้าที่ของเราจึงมีแค่ให้ความสนใจกับการอินพุตหรือการนำความคิดหรือความรู้แบบใดก็ตาม ที่มันสอดคล้องกับจุดหมายนำมาใส่เข้าจิตใจของคุณเองให้ได้ อย่างที่สามครับ ความปรารถนาที่คุณถือมันไว้ในจิตใจ และคิดถึงมันอย่างต่อเนื่อง มันจะกลายเป็นความจริงในที่สุดครับ ย้ำว่าการคิดถึงจะหมายถึงการเสพความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นจากการนึกถึงมัน มันจะไม่ใช่การคิดถึงเพื่อรอดูว่าเมื่อไหร่มันจะมา ถ้าเป็นแบบนั้นครับ จิตใจจะถูกความกลัว ความสงสัยครอบงำได้ มาที่อย่างที่สี่ครับ ให้สร้างคำชี้แจงเกี่ยวกับเป้าหมายที่มันชัดเจนในชีวิตของคุณ และคุณจะไม่มีทางยอมแพ้จนกว่าคุณจะบรรลุมันสำเร็จ อย่างที่ห้าครับ ด้วยการเดินทางตามความปรารถนานี้ คุณจะได้รับประโยชน์และเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน คุณจะดึงดูดเฉพาะคนที่ใช่และเหมาะสมเท่านั้นในการทำงานด้วย จากการเริ่มต้นทำสิ่งที่มันถูกต้องในเส้นทางที่มันถูกต้อง ด้วย mindset ที่เป็นเชิงบวก ห้า อย่างนี้ครับ ที่มันสามารถสร้างความศรัทธาของตัวเองได้ ฉะนั้นอย่าให้ความเชื่อลบๆอะไรก็ตาม เข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้ครับ มาที่หลักการอันที่สาม การแนะนำอัตโนมัติ สิ่งนี้หมายถึงอะไร มันจะหมายถึงการที่เราสร้างความคิดหรือป้อนความคิดให้กับจิตใต้สำนึกของเรา จนความคิดที่ถูกป้อนนี้นั้นกลายเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจและทำงานโดยอัตโนมัติ ซึ่งความสามารถนี้ครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับว่า คุณฝึกจิตใจหรือจิตใต้สำนึกของคุณให้รับความคิดนี้บ่อยครั้งมากแค่ไหน แล้วมันจึงจะนำไปสู่การดึงดูดผลลัพธ์ที่ตัวคุณต้องการได้ ฉะนั้นเพื่อที่จะโน้มน้าวจิตใต้สำนึกได้ ความคิดที่เราป้อนจิตใจของตัวเอง มันจะต้องแม่นยำครับ และเต็มไปด้วยความเชื่อทางอารมณ์ที่มันแข็งแกร่งมากๆ หลักการนี้เรียกง่ายๆแบบที่เราได้ยินกันก็คือ การสะกดจิตตัวเองนั่นแหละครับ อยากให้เข้าใจว่าวิธีที่เรารู้สึกกับโลกรอบตัวและชีวิตของตัวเอง มันมาจากความคิดที่เป็นอัตโนมัติที่เรานั้นเป็นคนสะกดความคิดให้กับจิตใจตัวเองอยู่เสมอครับ ดังนั้นการสะกดจิตตัวเองเพื่อความสำเร็จ มันก็เป็นวิธีเดียวกันกับที่เราสร้างชีวิตที่ตัวเองไม่ต้องการ การสะกดจิตตัวเองครับ มันจึงไม่ใช่คำที่ดูเป็นไสยศาสตร์ไร้หลักการแต่อย่างใด เพราะนี่คือวิธีที่จิตใจของเรามันทำงานอย่างแท้จริงครับ มาที่หลักการอันที่สี่ ความรู้พิเศษหรือความรู้เฉพาะทาง มันคือการเข้าใจว่าการมีความรู้ที่กว้างขวางทั่วไปที่มากมายนั้น จะไม่ได้เท่ากับความสามารถในการสร้างความร่ำรวยเสมอไป นั่นหมายความว่าความรู้ที่คุณมี ถ้ามันกว้างขวางแต่ไม่สามารถเจาะจงให้เป็นความเชี่ยวชาญใดๆได้ ความรู้เหล่านั้นครับ ก็จะมีประโยชน์น้อยมากๆ ดังนั้นการให้ความสำคัญกับความรู้เฉพาะทาง ในหัวข้อเฉพาะที่ทำให้คุณนั้นสามารถร่ำรวยได้ คือวิถีทางที่ดีที่สุดครับ ด้วยความที่ในสังคมการศึกษาเราบังคับให้การเรียนรู้มันอยู่ในแนวทางของความกว้างขวางจนมันยากมากๆครับที่เราจะเจาะลึกความสามารถของตัวเองได้ จะสังเกตได้อย่างชัดเจนตอนที่เราเรียนจบจริงๆครับ คนจำนวนมากไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่า ความสามารถของตัวเองจริงๆแล้วมันคืออะไร เราคุ้นชินกับการเรียนรู้ทุกสิ่งที่ถูกป้อนเพียงเพื่อให้ตัวเราเองนั้นสิ้นสุดและสำเร็จจากรั้วการเรียน แต่เราไม่เคยคุ้นชินกับการมองเห็นว่า แล้วอะไรที่ฉันสามารถทำมันได้จริงๆ ฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกข่าวดีว่า ถ้าอยากร่ำรวยและสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้องดิ้นรนที่จะรู้ทุกเรื่องอย่างกว้างขวาง คุณแค่ต้องใฝ่หาการเรียนรู้แค่ไม่กี่เรื่องที่ทำให้คุณสามารถรู้ลึกเกี่ยวกับมันได้ก็เพียงพอครับ มาที่หลักการอันที่ห้า จินตนาการ ความเป็นมนุษย์นั้นช่างมีแต่ข้อจำกัดที่มันล้วนจะถูกเสนอแนะด้วยคำว่าเหตุผล เหตุผลจึงเป็นตัวหลักที่คอยมอบคำโกหกในการพัฒนาชีวิต และใช้จินตนาการสร้างความเป็นจริงจากคำโกหกนั้นขึ้นมา นี่คือวลีที่คุณนโปเลียนฮิลส์เขาจำกัดความไว้ว่า ความเป็นมนุษย์ของเราครับ มันมีข้อจำกัดและหลายๆอย่างนั้น มันไม่ใช่ความจริงตั้งแต่แรก อยากให้เข้าใจครับว่า ทุกความสำเร็จในโลก ล้วนเริ่มต้นจากความคิดในจินตนาการของใครบางคนอยู่เสมอ คุณนโปเลียนฮิลเขาเลยได้ระบุว่าจินตนาการมันมีอยู่สองประเภท มันคือจินตนาการสังเคราะห์กับจินตนาการสร้างสรรค์ จินตนาการสังเคราะห์ครับ มันคือการสร้างภาพที่เกิดจากการจัดเรียงความคิด ความรู้ในอดีตที่มันมีอยู่แล้ว หรือการสังเกตประสบการณ์ทั้งหมดที่ได้รับ มันเป็นการจินตนาการผ่านสิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วนำมันมาใช้ในการก้าวไปข้างหน้า แต่จินตนาการสร้างสรรค์ครับ มันคือกระบวนการที่คุณนั้นได้รับความคิดที่อยู่เหนือองค์ความรู้ที่เคยมี มันจึงเป็นความคิดที่เกิดขึ้นผ่านแรงบันดาลใจครับ หรือความรู้สึกในสัญชาตญาณที่ไม่ได้ผ่านการคิดวิเคราะห์มาก่อน โดยมันเกิดขึ้นได้ผ่านการที่เรานั้นมีความปรารถนาที่แรงกล้า พร้อมกันกับการที่เราปรับโฟกัสและความสนใจของตัวเองในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ แล้วเราสามารถมองเห็นมันด้วยมุมมองใหม่ๆที่ช่วยให้เรานั้นสร้างสิ่งที่มันสร้างสรรค์โดยอัตโนมัติครับ หลักการอันนี้มันก็เชื่อมไปที่หัวข้อของการสะกดจิต ที่ผมได้พูดไว้ในหัวข้อก่อนหน้านี้ มันคือจังหวะที่จิตสำนึกของเราได้รับแรงกระตุ้นผ่านความคิดที่มันเกิดขึ้นจากอารมณ์แห่งความปรารถนาอันแรงกล้า เป็นความคิดดลบันดาลที่คุณจะสามารถรับรู้ได้เองเลยว่า นี่คือความคิดที่ให้รู้สึกมีพลังในการนำมันไปสู่การกระทำ ดังนั้นหน้าที่ของเราครับ จึงอย่าให้จิตสำนึกถูกครอบงำด้วยความกลัว แล้วปล่อยทิ้งความคิดสร้างสรรค์ไปเพียงเพราะไม่กล้าที่จะลงมือปฏิบัติตามความคิดนั้นๆ เพราะผมเชื่อว่าเราส่วนใหญ่ครับ มีความคิดหรือไอเดียดลบันดาลเกิดขึ้นอยู่เสมอเวลาที่เราคิดถึงความร่ำรวย แต่ความกลัวที่มันครอบงำที่มันแข็งแรงมากๆของเราครับ มันได้กำจัดความคิดสร้างสรรค์เหล่านั้นออกไปทั้งหมด ดังนั้นเอาชนะความกลัวของตัวเองให้ได้ครับ มาที่หลักการอันที่หก การตัดสินใจ การตัดสินใจที่ดีอย่างรวดเร็วและแน่นอน คือขั้นตอนสู่ความร่ำรวยและการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ การตัดสินใจที่มันรวดเร็วนั้น มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายครับ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่ามันเป็นการหุนหันพลันแล่น ตัดสินใจโดยไร้การไตร่ตรองไม่มีจุดหมาย เราสามารถขอคำแนะนำหรือปรึกษาผู้อื่นได้เสมอครับ เมื่อจำเป็น แต่แค่อยากให้เข้าใจว่าการตัดสินใจที่มันรวดเร็วและชัดเจน ก็ควรเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ได้เหมือนกันครับ เมื่อถึงคราวจำเป็น ส่วนการไม่กล้าตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจเลย อันนี้เป็นสาเหตุหลักที่ใหญ่ที่สุดของความล้มเหลวเลยครับ จำไว้ครับว่าการผลัดวันประกันพรุ่งเป็นศัตรูและขั้วตรงข้ามของการตัดสินใจทั้งหมด แล้วอย่างสุดท้ายในเรื่องของการตัดสินใจครับ สิ่งที่มันเลวร้ายที่สุดคือการนำคำแนะนำของผู้อื่นมาเป็นตัวหลักในการตัดสินใจอย่างต่อเนื่อง จุดนี้ครับจะเป็นการตัดสินใจที่นำไปสู่หายนะของชีวิตได้ เพราะมันอาจจะพาคุณย้อนกลับมาตั้งคำถามว่า ทุกๆอย่างที่ตัดสินใจมาจนถึงจุดนี้ของชีวิต มันใช่วิถีชีวิตที่ฉันต้องการจริงๆหรือเปล่า การใช้คำแนะนำของผู้อื่นในการตัดสินใจในสิ่งต่างๆในชีวิต มันจึงเป็นเส้นทางที่จะพาคุณหลงทาง หรือสูญเสียความเป็นตัวเองทั้งหมดได้ครับ ดังนั้นผมเลยอยากบอกว่า การตัดสินใจที่ดีที่สุด คือการตัดสินใจจากความชัดเจนของสิ่งที่ตัวเองต้องการ มาที่หลักการอันที่เจ็ดครับ ความภาคเพียร การที่เราจะภาคเพียรได้ เราต้องควบคุมพลังของความตั้งใจของตัวเองให้ได้ครับ มันคือการที่เราเต็มใจจะทำในสิ่งที่เราต้องทำเพื่อเป็นสิ่งที่เราอยากเป็น โดยไม่มีจำนวนเวลากำหนดวันที่คุณนั้นจะสำเร็จ มันเป็นเส้นทางบนจำนวนเวลาที่ไม่แน่นอนที่คุณนั้นจะต้องเต็มใจทำมัน จนกว่าจะบรรลุความปรารถนาของตัวเองได้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับว่า ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎจักรวาลทำให้กระบวนการทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นได้ครับ ความภาคเพียรที่เรามีต่อจุดมุ่งหมายของตัวเอง มันจะเป็นตัวรับประกันว่าความล้มเหลวจะไม่เกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน ตราบใดที่เรานั้นยังคงก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง แม้ว่าเราจะเจอกับช่วงเวลาที่ตัวเองรู้สึกว่าพ่ายแพ้หรือผลลัพธ์ไม่ได้เป็นอย่างหวัง แต่ในที่สุดครับ เป้าหมายของคุณมันจะบรรลุได้หากความภาคเพียรคือสิ่งที่คุณเลือก อย่างไรมันจะลงเอยด้วยความสำเร็จ เพราะความภาคเพียรครับ มันจะเท่ากับการอนุญาตให้ตัวเราเองมีโอกาสมากขึ้น ที่จะได้เผชิญช่วงเวลาที่มันเหมาะสม แล้วร้อยเรียงกันเป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จ ฉะนั้นผมเลยอยากบอกว่า ทางเดียวที่เป้าหมายของเราจะไม่ถูกบรรลุได้นั้น คือจังหวะที่ความภาคเพียรนั้นมันหมดลงไปจากจิตใจของเราครับ ขอให้เข้าใจอีกอย่างครับว่า ความภาคเพียรหรือความพยายามนั้น จริงๆสองคำนี้มันมีความหมายเดียวกันครับ แต่เรานิยามความเข้าใจมันต่างกัน ความพยายามคือการที่เราเข้าใจว่ามันต้องเป็นการฝืนใจตัวเอง แต่ความภาคเพียรครับ มันคือเส้นทางของการเต็มใจ ดังนั้นเส้นทางของความสำเร็จ ขอให้ทำมันด้วยความเต็มใจ ขอให้ภาคเพียรจนกว่าเป้าหมายจะบรรลุนะครับ ผมเชื่อว่าผู้ฟังทุกคนสามารถทำได้ มาที่หลักการอันที่แปดครับ จิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกของเรามันจะไม่เคยอยู่เฉยๆกับสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่จิตเราสร้าง ดังนั้นเราจึงต้องปลูกฝังความปรารถนาของตัวเอง ลงไปในจิตใต้สำนึกด้วยความคิดทิศทางบวก จิตใต้สำนึกครับ มันดูเหมือนกับสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างจิตสำนึกที่จำกัดของมนุษย์ กับสติปัญญาที่ไร้ขีดจำกัดของจักรวาล ที่คอยมอบความเป็นไปของชีวิตให้กับเราทุกๆคนครับ แน่นอนว่าเราไม่สามารถควบคุมจิตใต้สำนึกของตัวเองได้ แต่เราสามารถมอบรูปแบบชีวิตใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาจุดประสงค์ที่คุณต้องการให้กลายเป็นความจริง และข่าวดีครับ คืออารมณ์เชิงบวกและอารมณ์ลบ มันไม่สามารถครอบครองหรือครอบงำจิตใจในเวลาเดียวกันได้ แต่ละช่วงเวลามันจะต้องมีอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเป็นฝ่ายครอบงำครับ มันจึงเป็นความรับผิดชอบของตัวเราเองที่จะทำให้แน่ใจว่า อารมณ์เชิงบวกนั้นเป็นฝ่ายที่ครอบงำจิตใจของเราอยู่เสมอ มาที่หลักการอันสุดท้ายครับ Sixth Sense หรือสัมผัสที่หก มันคือลางสังหรณ์ที่คุณมีเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการสร้างความก้าวหน้า หรือที่เราเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์นั่นแหละครับ ซึ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้จากที่ผมได้บอกว่าในหัวข้อของจินตนาการ มันเป็นการจินตนาการสร้างสรรค์ของเราในการทำงานที่ได้รับปัญญาจากสิ่งที่เรียกว่าอีเทอร์ หรือที่เราเรียกว่าปัญญาจักรวาลนั่นแหละครับ ที่พยายามจะบอกบางอย่างกับเรา สัมผัสที่หกจึงเป็นนิมิตที่ฉายความคิดและความรู้สึกเข้าไปในจิตใจของเรา และสามารถจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับเราได้ มันคือการชี้นำที่แม่นยำที่สุดในการบรรลุสิ่งที่คุณผู้ฟังนั้นต้องการในชีวิต ผมเลยอยากให้ทุกคนแน่ใจว่า ทุกครั้งที่คุณนึกถึงความสำเร็จหรือความร่ำรวย แล้วคุณไม่มีข้อสงสัยกับความปรารถนานั้น ความคิดสร้างสรรค์จากสัมผัสที่หกนั้น มันจะทำหน้าที่ของมันอยู่ตลอดครับ จากหลักการทั้งหมดจากหนังสือ Think and Grow Rich จะเห็นได้ครับว่า จุดเริ่มต้นของกระบวนการความสำเร็จและความร่ำรวยทั้งหมด คือความปรารถนาที่ชัดเจน และจุดสิ้นสุดของการบรรลุ คือการเชื่อใจในเส้นทางของการเรียนรู้ ความรู้ต่างๆ ที่คุณจำเป็นจะต้องได้รับ แล้วนำไปสู่การเข้าใจในตัวเอง การเข้าใจในผู้อื่น และการเข้าใจในกฎแห่งธรรมชาติ การเข้าใจทั้งหมดนี้ได้ครับ มันก็คือวิถีของความสำเร็จและความร่ำรวยที่แท้จริง ขอให้ทุกคนนำหลักการนี้ไปลองปรับใช้ครับ และผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องได้รับสิ่งที่ตัวเองปรารถนาในท้ายที่สุด ผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้ครับ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ ทุกการ support เลยครับ ขอบคุณจากหัวใจนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม